มาพูดถึงคุณไผ่หลิวกันบ้าง เราย้อนกลับไปเมื่อวันนี้ปีที่แล้ว บรรยากาศของวันนั้นที่เราเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้ครอบครองมงกุฎนะคะ แล้วก็คว้ามงกุฎมาได้สำเร็จด้วยกับวันนี้ที่เราจะต้องได้อำลาตำแหน่งแล้ว แล้วก็ต้อนรับมิสแกรนด์นครพนมคนใหม่ ความรู้สึกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะคุณไผ่หลิว
อ่าขอบอกได้เลยว่าต่างกันเยอะมาก เพราะว่าในวันนั้นเรายังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ตามหามงกุฎของเรา แต่ว่าวันนี้เราได้มาแล้ว เป็นมงที่อันนี้เป็นมงแรกแล้วก็มีมงระดับประเทศอีกมงหนึ่งก็ถ้าเกิดถามในเรื่องของ
ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดถามในเรื่องของความรู้สึกก็ก็คงเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตอนนั้นเรายังเป็นคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมาย ยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรในชีวิตมากมาย จนกระทั่งเราได้มายืนอยู่ณจุดนี้ที่ได้มาเป็นรองอันดับ ห้า ก็ได้ประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นความแตกต่างที่แตกต่างกันมากเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของด้านประสบการณ์ต่าง ๆ ค่ะ ที่ได้รับมา
ที่ได้รับแบบเต็มๆเลยนะคะ และอย่างปีที่แล้วก็คือทาง พี ดี ของเราคุณนุกเนี่ยมาถือลิขสิทธิ์เป็นปีแรก อย่างปีนี้เองน้องๆทั้ง หก คนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยคงอยากจะได้เทคนิคจากพี่ไผ่หลิวแล้วแหละว่าทำยังไงนะถึงจะชนะใจทีม พี ดี มิสแกรนด์นครพนมในปีนี้คะ
ก็เชื่อว่าถ้าเกิดสำหรับพี่สนุกเนาะก็ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง มีความทะเยอทะยานในตัวเองสูง แล้วก็ต้องเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็อันดับที่สำคัญเหมือนกันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะต้องเอาความมงมาให้ได้อ่าจะต้องแบบเออจะต้องใช้ความสู้แบบต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะใช่ต้องสู้เหมือนกันกับพี่ดีเพราะพี่ดีเขาก็เป็นคนที่แบบสู้มากแบบเขาลุยทุกอย่าง ดังนั้นนางงามที่จะมาคู่กันกับเขาก็ต้องพร้อมลุยเช่นกันค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆ ถือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ จากรุ่นพี่ที่คว้า